เนี่ย สะอาดนี่ทางตรงนี้เราจะลงตรงนี้กัน เราจะไม่ไปต่อแล้วมันไกลมาก เดิน นู่นนะซูมก่อนซูมซูม ซูมให้ดู ไปเรื่อยๆยาวเป็นสะพานสำหรับเดินออกกำลังกาย นี่ อืม คนถีบจักรยาน ถีบจักรยานขึ้นได้ <coughs> เป็นสะพาน มาเป็นครอบครัวเก็บ ริม ริมแม่น้ำอากาศดีมาก ช้าคนไต้หวัน
มาแล้ว
เมืองไทยเราไม่มีนะอย่างเงี้ย
ฟองน้ำ
ฟองน้ำปลานิล เยอะมาก บ้านนี้เขาไม่ค่อยกินกันปลานิลเขาอัน
บ่เลยบ้านเฮามีบ่เฮ็ดแบบนี้
บ้านเราไม่มีนี่โครงการอย่างนี้ดีมากเลยเนี่ยอยากให้ส่งให้สสอบจบ้านเรา เอาไปทำจังเลย ถนน สะพาน สะพานริมแม่น้ำ สะพานสำหรับทางเท้าจักรยานออกกำลังกายได้หมด ดีมากๆเลยอ่ะ ขึ้นไหม เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนดูทางขึ้นอ่ะอันนี้ นี่ทางขึ้นเราขึ้นเราเดินขึ้นมาถึงตรงนี้ เราจะแวะลงตรงนี้ อืม เราไม่เดินขึ้นข้างบน แต่สะพานเส้นนี้ยาวมากเนี่ยอย่างสวยเลย เดี๋ยวเราจะ